ส่วนวันนี้เรื่องของความรู้สึกของเพื่อนทุกคนนานาก็เข้าใจทุกคนมากๆเพราะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นวันนี้มันก็มาจากการผลจากการกระทำของเรานั่นเองซึ่ง เข้าใจมากๆค่ะ
อยากบอกจังเลยอ่ะ แบบเนี้ยมีคนถามว่าเรื่องนินทาเพื่อนล่ะคะอันนี้แบบตอบเองได้ไหมคือทุกคนก็
ไม่ได้ไม่ได้
ยังไงอะ
ไม่เอาไม่เอา อ่ะเอาเป็นว่าเอาเต็มประเด็นหลักๆแล้วกันนะคะวันนี้เป็นหนี้ก็ทำงานใช้หนี้ค่ะจบ
เออเอาแบบ
อ่ะประเด็นหลักๆตรงนี้แล้วกันไอ้เรื่องอื่นนานาขอตรงนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่า
ใช่
ไอ้เรื่องตรงอื่น นินทาว่าร้ายกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะนานาว่าถ้ามันไป hurt
มันทุกคนเนาะ
ถ้ามัน hurt feeling แล้วก็ hurt ความรู้สึกของเพื่อนทุกคนนานาก็น้อมรับแล้วถ้ามัน เป็นนานาเองที่ทำเป็นนานาก็ยินดีค่ะถ้าเป็นสิ่งที่นาทำจริงก็ยินดีค่ะแต่วันนี้นาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรหรือคำพูดว่าอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอมองว่าโฟกัสที่จุดหลัก โฟกัสที่จุดสำคัญคือ เราเป็นหนี้อยู่ เราเป็นลูกหนี้ที่ไม่นิ่งนอนใจและพยายามที่จะทำงานให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วนาก็หวังว่าอย่างที่บอกค่ะมันมีโปรเจกต์บางอย่างที่พยายามทำอยู่ก็ อยากจะให้มันสำเร็จ ให้เร็ววันที่สุด นะ ขอเปิดตะกร้าได้หรือยังคะ
คือจริงๆ
ได้ไหม
อันนี้ในฐานะแบบก็นั่งคุยกันไปด้วยเนาะ
ค่ะ
คือก็เข้าใจว่าวันเนี้ยเขาก็ไม่พี่นาเขาไม่มั่นใจอะไรเลยสักอย่างแหละเอาตรงๆทุกวันมาเนี่ยในนี้นั่นอ่านคอมเมนต์ก็เขาก็จะบอกว่าแบบพูดออกมาเลยได้ไหมมันดูอึดอัดคือวันนี้เขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรให้มันมากไปกว่านี้เพราะว่าเขาแค่กล้าพูดเนี่ย
ก็
คือตอนนี้ feeling คือเขารู้สึกผิดมากๆมากจนรู้สึกว่าเขาไม่มีที่จะยืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แนน ค่ะ โอเค เอานี้ออกก่อนเหรอ
นะ
แป๊บนึงนะคะ ขอตะกร้าก่อน
ได้ กันแบบ
ก็วันนี้ก็ ไม่ได้ว่าข้างในจิตใจไม่เจ็บไม่ปวดร้าวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะนานาก็อย่างที่บอกว่า
รู้สึกผิด
คือ มันเป็นความรู้สึกที่
โอเคใช่
เสียใจผิดหวังกับตัวเองขยะแขยงตัวเองรังเกียจตัวเองนานารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยถ้าวันนี้ใครที่กำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกับที่นานาอยู่ก็อยากให้ออกมาจากตรงนั้นเพราะวันนี้นานารู้ว่าไม่ง่ายกับนานาเลยที่เดินอยู่ตรงนี้มันไม่ได้ง่ายแต่มันก็ต้องเดินอ่ะเพราะมันผลจากการที่เรากระทำกันขึ้นมา ซึ่งมันก็ ทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะก็ทำมันขึ้นมาทำให้ทุกอย่างยากขึ้นวันนี้ก็ต้องยินดีที่จะเดินต่อไปค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากจะ
นี่นะ
นิ่งนอนใจกับสิ่งนี้วันนี้ก็ได้คุยกับดาด้าไปแล้วนะคะก็รู้สึกว่าเข้าใจด้าแล้วก็ขอบคุณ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 มากๆขอบคุณที่ ที่ ด้ายังแบบ ด้าโกรธนะเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ด้าก็ พร้อมที่จะ อะไรช่วยกันได้นานาช่วยอะไรด้าได้ด้าช่วยอะไรกันได้บ้างก็ ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็ทำงานที่จะแก้ไขปัญหาต่อไปนะคะ ต้อง
เมื่อกี้มีคนถามว่าพี่นะ
เขาบอกว่า
อันฟอร์
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ส่วนเรื่องเมื่อกี้มีใครบอก unfollow
พี่พลาหรือเปล่า
ไม่ได้ unfollow เพื่อนนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรอันนี้ไม่ได้ unfollow ใครเลยค่ะเราเป็นคนกระทำผิดเนาะแล้วเราก็ ทำผิดกับเพื่อนจริงๆทำผิดแบบคือนะไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้มันจะมีอะไรมาอีกว่านี่เธอทำผิดอันนี้นะนี่เธอก็ทำผิดอันนั้นนี่เธอก็ทำผิดอันนี้ซึ่ง มันก็ผิดจริงๆอ่ะ มันก็ผิดจริงๆอ่ะ แล้วมันก็ ไม่รู้จะเดินกลับไปแก้ข้างหลังยังไงนอกจากรับสภาพตอนนี้ถ้ามันจะไม่มีใครยืนอยู่ตรงนี้ก็ มันเกิดจากการกระทำของเราเราก็ นึกออกไหมมันก็ อ่ะ
คือนะว่าทุกคนมาวันนี้ก็อยากจะฟังเรื่อง เพื่อน
ส่วนเรื่องตัวเลขเหมือนเดิมนะคะนานาก็ยังยืนยันว่าเดี๋ยว เราคงจะได้มีการพูดคุยแล้วก็ เคลียร์แล้วก็ ดูกันว่ามันอยู่ได้ตรงไหนยังไงบ้างนะคะได้เท่าไหร่ยังไงบ้าง
เรื่องก็วันนี้เนี่ย
ก็ สำหรับ นานารู้ว่าหลายคนอยากถามเรื่อง เพื่อนรักของนาที่สุด จริงๆแล้ว เข้าใจเพื่อน เข้าใจมากๆ เข้าใจว่าเพื่อนจะรู้สึกยังไง และทุกอย่างมันก็คือ มันก็มาจากการกระทำของเราเองอะค่ะ ซึ่งก็ ถ้าวันนี้เพื่อนจะ ตัดสินใจแบบไหน นานาเข้าใจ มากๆแต่ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่ง อยากจะขอโอกาสแล้วก็อยากจะขอโทษ บางทีมันก็เหมือนแบบไม่อยากประดิษฐ์อะไรเลยนะนานาแค่อยากจะบอกบางทีมันก็เหมือนแบบ มันเข้าตาจนนะไม่รู้ใครจะ โอ้ ก็อะ อยากให้เพื่อนรับโทรศัพท์ อยากขอโทษ อยากขอโอกาส แต่นะเข้าใจนะนะเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ ความผิดของเพื่อนแต่สุดท้ายแล้ว มันเป็นความผิดของเราแล้วก็ วันนี้มันมาถึงก็เพราะการกระทำของเราเองเพราะฉะนั้นก็ อันนี้แค่ถ้ามีโอกาสก็ อีกสักครั้งหนึ่ง อยากจะบอกว่าเพื่อนคนนี้ผิดไปแล้วอะ ค่ะ ก็ ไม่ว่าอะไรก็ตามอย่างที่บอกนะคะว่าอะไรจะออกมามากกว่านี้หรืออะไรก็ตามนานาก็พร้อมรับอยู่ตรงนี้แล้วก็ รับในสิ่งที่ตัวเองทำ ตั้งหลักค่ะใช่ตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักแล้วก็ พยายามจะ ปรับปรุงแก้ไขไม่นิ่งนอนใจ เอาจริงวันนี้นะพยายามไม่อยากร้องไห้ไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่ามัน ไม่ คือจะบอกว่า ถ้าถามวันนี้จริงๆนะนานาแค่รู้สึกว่าวันนี้เองอ่ะมันมีอยู่แค่ หนึ่งคนที่มันจะเป็นแบบ ที่มันเป็นแบบ เป็นเหมือนไพ่ใบสุดท้ายอะ ก็ ผิดก็ว่าไปตามผิดนะนานาก็เข้าใจ ก็ถ้า
พี่แนนพี่แนน
พี่แนนเอา ก็
เดินหน้าต่ออยู่
เดินหน้าต่อค่ะเราเดินหน้าต่อแล้วเราก็ เดินหน้าต่อแล้วก็ยินดี อาจจะใช้เวลานิดนึงในการที่จะแก้ไขมันแต่นานาเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราจะลุกขึ้นมาแก้ปัญหานะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู
ใช่ก็จริงๆพี่แนน ไม่รู้นะพี่แอนนาก็ไม่ได้อยากออกมาร้องไห้ เลยทุกครั้ง
วันนี้พอแล้วไม่อยากร้องแล้ววันนี้มัน
เหมือนแบบวันนี้มันไม่ไหว โดนหลายรอบ แต่เขาก็เข้าใจนิดนึงนะเพื่อนเอง
เห็นใจเพื่อนมากๆเห็นใจรู้สึกผิดเห็นใจแล้วก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่ามัน อย่ามึงทำกับกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าเพื่อนจะต้องคิดแบบนั้นกับนาแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ถ้ามึงพูดกับกู ทำไมมึงไม่พูด และอะไรที่มึงจริงใจบ้างทำไมมึง ไม่พูด ถึงวินาทีนี้ทำไมมึงก็ยังไม่พูดทำไมต้องให้กูรู้เองทำไมมึงไม่บอกกู คือพูดจริงๆนะก็ยอมรับแหละว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลัวเสียเขาไปแล้วก็ เข้าใจถึงความเจ็บว่าเพื่อนจะเจ็บแล้วก็เสียใจมากขนาดไหน แล้วก็ผิดหวังขนาดไหน
พี่เจนนี่ทำไมถึงเสียใจขนาดนั้นไม่มีคนถาม
พี่เจนนี่เสียใจค่ะเพราะว่า
คิดว่าเขาก็คงอกหักเหมือนกันนะ
พี่เจนนี่เสียใจเพราะว่า พี่นานาไม่ได้บอกความจริง แล้วก็ พี่นานาทำในสิ่งที่ผิดมากๆแล้วก็ ให้แทนที่จะให้เขารู้เองแล้วบางทีพอเขามารู้ ไม่ได้รู้จากเราอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจได้ทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้นานาพยายามจะยิ่งรู้สึกว่า มันหนักขนาดไหนอะยิ่งต้อง ฮึบขึ้นมาให้เร็วที่สุดเพราะมัน
มันคือผลของการกระทำมีคนบอก
ก็คือผลของการกระทำวันนี้ถ้าใครอยู่ตรงนี้วันนี้ถ้าใครแบบ กำลังอยู่ในจุดที่ทุกคนก็ถอยห่างก็ต้องดูว่าตัวเองเป็นคนยังไงซึ่งก็ อยากบอกว่าปัญหาเรื่องของนานามันมีมาใน 2-3 ปีเนี่ยมันมีมาแบบ มันมีมาจนแบบคลาคาซังอะแล้วอะไรที่มัน มาถึงจุดที่แบบ ต้องแก้ไขแล้วมันหาทางออกไม่ได้ มันก็ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไปเยอะแยะมากมายก็อยากจะให้ทุกคนนะคะวันนี้ถ้าดูอยู่อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยที่มันจะต้องเป็นแบบนี้ และอะไรจะเกิดในวันข้างหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องยอมรับว่ามันก็คือสิ่งที่เรา กระทำมันขึ้นมา วันนี้นานาก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าก็ คือวันนี้ เป็นวันที่ ยอมรับว่าไม่ใช่ว่าเป็นวันที่ เสียใจที่สุดแต่เป็นวันที่ต้องตั้งตัวต้องลุกขึ้นมา แบบ ไม่ต้องหันกลับไปมองข้างหลังไม่ใช่ว่าไม่สำนึกแต่ต้องนึกว่าวันข้างหน้าเนี่ยมึงจะเดินยังไงที่ไม่ทำผิดอีกต่อไปแล้วมึงจะเดินยังไงที่จะทำให้มันถูกต้องมึงจะเดินยังไงให้มึงจะแก้ไขปัญหาให้ได้เร็วที่สุด ยิ่งวันนี้โดยเฉพาะวันนี้นะคะ มันอาจจะรู้สึกว่าทำไมมึงไม่อ่อนแอที่สุดเลยไม่ใช่วันนี้มันเป็นวันที่รู้สึกว่า เดินแล้วพอ มัน ต้องไปต่อแล้ว ไปเลยดีกว่าไหม ไปเลยดีกว่าเนาะ
เลยดีกว่า
มา
เฮ้ย
วันนี้นะคะนานาจะบอกทุกคนนะคะว่าขอ energy กลับมาขอ boost energy กลับมานะทุกคน ทางเดียวแล้วล่ะค่ะวันนี้ที่เราทำได้ก็คือทำงาน อะไรขายได้ก็จะขาย แล้วก็
บ้านขายอยู่นะ
วันนี้เด็กๆเข้าใจแล้วก็โตพอที่จะอ่านข้อความอะไรได้หมดทุกอย่าง เด็กๆก็ถามว่ามามีทำผิดกับใครบ้าง มามีก็บอกทุกคน แล้วมามีก็จะบอกว่า มามีกำลังแก้ไขลูก มา วันนี้เรามา boost energy กัน